เหมือนกับการที่เอาเงินไปฝากธนาคารแล้วก็โดนดูดเงินกันไปเกิดขึ้นบ่อยมากเลย
เออครับ เออ
กรณีนี้คือเขาไม่ได้อยู่เมืองไทยค่ะเขาฝากเงินมาให้ญาติๆเพื่อที่จะนำไปลงทุน
อืมครับ
แต่อยู่ดีๆไปอัพสมุดโอ๊ยเงินหายไปเหลือแค่ 3,000 กว่าบาทจาก 1,800,000 บาท
เออ อาครับ เออ
ก็เลยต้องไปแจ้งความค่ะ สุดท้ายคดีนี้มีความคืบหน้าไปเยอะเลยนะคะ
อืมครับ
ทางด้านของนางหนองอ้อปีเตอร์สันที่เป็นคนที่ไปแต่งงานอยู่กินที่เดนมาร์กนะคะ แต่ญาติๆอยู่ที่ชัยภูมิดูแลบัญชีธนาคาร 1,834,000 กว่าบาท
เออครับ
และตอนหลังไปอัพสมุดอ้าวเหลือแค่ 3,000 กว่าบาทไว้ให้ดูต่างหน้า ก็เลยไปแจ้งตำรวจที่สภ.เมืองชัยภูมิค่ะ
อืม
รวบรวมหลักฐานทั้งหมดพูดคุยกับธนาคาร สุดท้ายตำรวจก็เก่งธนาคารก็ดีค่ะ
เออ ครับ
คดีคืบหน้าได้เงินคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วญาติๆดีอกดีใจเอากระเช้าไปมอบให้กับร้อยเวรที่สภ.เมืองชัยภูมิ
อ้อ
เพื่อเป็นกำลังใจที่ทำหน้าที่เป็นอย่างดีช่วยเหลือชาวบ้านติดตามจับกุมจนสุดท้าย
อืม
ธนาคารเอาเงินสดโอนกลับมาเต็มจำนวนให้กับผู้เสียหายครบถ้วนเลยค่ะ
เออครับ
เรื่องนี้ก็ถือว่าจบแบบ happy ending นะคะแต่ตำรวจก็ฝากเตือนมาว่าช่วงนี้มันเยอะยักยอกทรัพย์นี่ในระบบคอมพิวเตอร์นี่มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นทุกวี่ทุกวัน
อ้อ อืมครับ
อยากให้ผู้เสียหายตรวจดูบัญชีธนาคารบ่อยๆค่ะว่างๆเดินไปห้างก็เอาสมุดบัญชีติดกระเป๋าไปซะหน่อยไปอัพหน่อยนะคะเขามีเครื่องให้อัพก็อัพหรือจะผูกไว้กับบัญชีธนาคารกับบัตร
เออ เออ ครับ เออ อืม เออครับ
กับเบอร์มือถือก็ได้นะคะเดี๋ยวเขาจะได้แจ้งเตือนค่ะ
อา
กรณีนี้ก็ถือว่าเป็นกรณีที่เกิดขึ้นบ่อยตำรวจเตือนมาว่าเพิ่มความระมัดระวังในการดูแลเงินของเราในธนาคารด้วยค่ะ
อื มครับ โอ้ โอ้ครับนี่นะมีเงินก็อยู่ยากมีทองก็ยิ่งอยู่ยากนี่นะ
ของคุณฝังตุ่มไว้แล้วไม่ใช่เหรอคะสบายใจได้
โอ้โฮ <laughs> เออฝังตุ่มยังไงล่ะครับน้ำก็ท่วมได้นี่นะโอ้โฮ
กลัวแต่น้ำท่วมเท่านั้นล่ะค่ะ
คุยขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง